It's time I tell you a story. A story of a cub.
เรื่องราวจุดเริ่มต้นของเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ใน Lion King จากสิงโตน้อยหลงทาง สู่ราชาแห่งพง ไพร
I'm not a stray.
เห็นคะแนนวิจารณ์แล้วนักวิจารณ์ไม่ค่อยชอบครับ แล้วเสียงจากคนดูอย่างเราๆเนี่ยจะชอบหรือเปล่า ผมไปดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไรบ้างมาคุยกันครับ แบบไม่สปอยกับจังหวะจะรีวิว MUFASA The Lion King
Wonderful. Another we're not supposed to eat.
เรื่องราวจะเกิดขึ้นผ่านคำเล่าของราฟิกี้ ลิงอาวุโสของครอบครัวซิมบ้า ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวนิทานตำนานของเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ให้กับเคียร่า ลูกสาวของซิมบ้าฟัง
Rafiki, keep going.
เราจะได้ผจญภัยไปกับเรื่องราวสุดตื่นเต้น ผ่านคำบอกเล่าของราฟิกี้ เรื่องราวการผจญภัยของคุณปู่ อดีตเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ที่มีนามว่ามูฟาซา
That is home. Now both of you go. Find your place in the circle of life.
ความรู้สึกหลังดูของผมเลยก็คือสนุกครับ ตื่นตาตื่นใจ ยิ่งพอมาได้สัมผัสแบบภาพยนตร์สมจริงอะ มูฟาซามันทำให้ผมยิ่งรักจักรวาล The Lion King มากกว่าเดิมไปอีก ความยิ่งใหญ่ของงานภาพที่มันสมจริงของ The Lion King ยุคใหม่เนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลย ไม่ว่าตัวละครจะทำอะไร มันทำให้นึกถึงตอนที่ได้สัมผัสกับเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า ครั้งแรกอะว่ามันว้าวมากๆ ภาพทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าเราอะแม้จะเป็นแค่ ซี จี ไอ ที่มันสร้างความสมจริงขึ้นมา แต่มันก็สมจริงเหลือเกิน เนียบทุกจุดเลย ที่สำคัญคือหนังมันสามารถแสดงสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกของเหล่าสัตว์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ดีกว่าภาคที่แล้วครับ น่ารักสนุกสนาน
What's your name? Mufasa.
Children. We're trapped! What do we do?
บวกกับงานเพลงบรรเลง คำร้องของฉากมิวสิคัลที่ไพเราะจับใจงานเพลงยอดเยี่ยม ก็ทำให้สนุกสนานกันทั้งครอบครัว ใช่แล้วครับ หนังเรื่องนี้เหมาะมากๆเลยที่จะพาเด็กๆไปดูนะ ไปดูกันทั้งครอบครัว ยิ่งในช่วงคริสต์มาสแบบนี้ ช่วงปีใหม่แบบนี้นะ โอ้โห ผมว่า MUFASA The Lion King มันเป็นหนังที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับน้องๆหนูๆได้อย่างแน่นอน
Signed up for this! We have come.
ในด้านของเสียงพากย์ ส่วนตัวผมไปรับชมในระบบเสียงภาษาไทยมา ความคาดหวังที่ตั้งไว้ก็สูงเลยครับ เพราะว่าพี่ณเดชน์ก็ร้องเพลงเพราะ พี่ต้าอู่ก็เป็นนักร้องเคยพากย์เสียงมาแล้วด้วย เออ พี่แก้มก็มีผลงานกับดิสนีย์อยู่เรื่อยๆ แม้ผมจะแอบสบประมาทพี่ณเดชน์เล็กๆนะว่า เอ้ย ร้องเพลงเพราะจริง แต่ผมแบบยังไม่ค่อยชอบงานพากย์ของเขาเท่าไหร่ในครั้งก่อนๆนะ แต่ก็ต้องเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่างานนี้เสียงดีมากๆ พี่ต้าอู่กับพี่แก้มเนี่ยผมไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกไปเพราะว่าทำงานด้านเสียงเยอะ พี่ต้าอู่เคยฟังมาแล้วนอกจากองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ อันนี้ก็งานดี ส่วนพี่แก้มก็ทำงานกับดิสนีย์มาก่อน แต่ความว้าวของผมที่มีต่อเสียงพี่ณเดชน์เนี่ยคือแบบ มีสิบคือให้ร้อย เพราะว่าเงาเสียงของพี่ณเดชน์ที่ผมเคยได้ยินมาทั้งหมดทั้งชีวิตอะบทนี้มันถูกสลัดออกหมดเลย พอมาอยู่กับบทบาทของมูฟาซาในวัยหนุ่ม มันจะเป็นอารมณ์ไหนอะพี่ณเดชน์ก็ present ออกมาได้อย่างไร้ที่ติ คือมันไม่มีความเป็นเงาเสียงเดิมอะไม่มีเลยคือขนาดที่ว่าถ้าไม่บอกมาก่อนว่าพี่แบร์พากย์เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับพี่ต้าอู present ความเป็นทาก้าได้อย่างดีมากๆแต่พอต้องสลับโหมดเป็นสกาเมื่อไหร่ที่มันจะมีความแบบเสียงตัวร้ายอ่ะมีความแหบๆแกก็ทำได้ดีอ่ะดีจนน่าตกใจอ่ะเพราะฉะนั้นด้านงานเสียงไทยผมการันตีเลยครับว่า MUFASA The Lion King คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
My name is Mufasa.
I'm Sarabi.
My name is Taka. He's going to start a new kingdom.
ท่ามกลางความตื่นตาตื่นใจของเด็กๆในมุมมองของผู้ใหญ่อะ MUFASA The Lion King ก็มอบแนวคิดการใช้ชีวิตได้อย่างลึกซึ้งนะแทรกได้ดีมากเลยเพราะว่านี่คือผลงานของผู้กำกับแบร์รี่เจงสกินครับผู้กำกับ Moonlight หนังระดับรางวัลออสการ์เลยนะครับแนวคิดการใช้ชีวิตเอ่ยการยอมรับตัวตนการก้าวข้ามความกลัวการเติบโตต่างๆของตัวละครรวมไปถึงการเสียดสีสังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยมันถูกแฝงไว้ในป่าอันกว้างใหญ่เหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนจริงๆและมันก็จะถูกเปิดออกนะเมื่อคนดูอย่างเราๆเนี่ยมีประสบการณ์การใช้ชีวิตมากขึ้นซึ่งมันหมายความว่าผู้ใหญ่ดูก็จะได้มุมมองดีๆกลับไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่หนังเด็กที่เด็กดูได้อย่างเดียวนะผู้ใหญ่ก็ดู ได้
I saved his life. I have a secret, Mufasa. I always wanted a brother.
แม้ข้อดีจะเยอะ เยอะจนผมลุ้นน่ะว่านี่จะเป็นหนังพันล้านเรื่องต่อไปของดิสนีย์แต่ข้อเสียของ MUFASA The Lion King ก็มีมากเหมือนกันนะ มาฟังกันเลยครับแบบไม่อคติก็ อันดับแรกเลยคือบทภาพยนตร์มันไม่ค่อยลึกซึ้งเท่าไหร่ ถามว่าอินไหมสนุกไหมมันก็สนุกครับ แต่คุณภาพของบทมันถูกจำกัดตัวเองไว้ เพราะว่า position ของตัวมันเองคือหนังเด็ก ฉากดราม่ามันซึ้งยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องราวอ่ะมันไกลตัวคนดู ยิ่งเราต้องมาดูสิงโตดราม่าอีกเนี่ย การเกาะติดด้านอารมณ์ในส่วนดราม่าจึงเป็นไปได้ยาก เรื่องราวของตัวละครก็จะเล่าเป็นแบบเส้นตรงเลย คือก็เข้าใจแหละว่ามันเป็น story คำบอกเล่าของไอ้เจ้าลิงเนาะ แต่ว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้ไหมถ้ามีลูกล่อลูกชนที่เดายากขึ้น แล้วก็มีการพลิกล็อกมากขึ้น และอีกส่วนที่เป็นปัญหามาตั้งแต่ภาค สองพันสิบเก้า ก็คือ เรื่องราวมันยิ่งใหญ่มาก อลังการมาก มันให้ได้แค่ความรู้สึก ให้ได้แค่อารมณ์ที่เรารู้สึกเดี๋ยวนั้นน่ะ แต่ว่าความรู้สึกเหล่านั้นน่ะก็จะหายไปแล้วก็จะกลายเป็นแค่หนังที่ดูจบแล้วจบไป ซึ่งผมเองก็เคยรู้สึกแบบนี้นะกับ The Lion King ภาค สองพันสิบเก้า พอมาดู มูฟาซา ก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ รู้สึกว่าเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ ปี สองสาม ปีก็คงจะลืมหนังเรื่องนี้ไปนะ แล้วก็ไปเสพหนัง Popcorn Movie เรื่องอื่นที่เป็นความสุขระยะสั้นต่อ
I saved us! You were saying?
ส่วนปัญหาสีหน้าอารมณ์ของตัวละครที่เป็น realistic ที่ผมได้ชมไป อันนี้ผมก็ชื่นชมจริงๆ เพราะว่าทำได้ดีกว่าหนังภาคที่แล้ว แต่ ยิ่งไปกว่าเรื่องสีหน้าท่าทางเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกไม่ต่างกับภาคก่อนก็คือบางทีผมดูไม่ออกนะว่าใครเป็นใคร สิงโตตัวไหนคือตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ใครมูฟาซา ใครทาก้า เออ ภาคนี้ผมยังแยกไม่ค่อยออกเหมือนเดิมเลยว่ะ แต่ว่าแก้ต่างให้นะครับ เพราะว่าภาคนี้ไม่ได้มีเยอะเท่าภาคแรกนะ ที่ดูแล้วงงมากๆเลย เออ คงจะด้วยตัวละครหลักมันน้อย แล้วก็แต่ละตัวก็มีความ unique ในตัวเองที่สูงขึ้นด้วย ทำให้ดูออกอยู่บ้างว่าใครเป็นใคร
The circle is broken. There will be one Lion King.
และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิวคลิปนี้ครับ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีจากดิสนีย์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรอดูมากที่สุดเลยนะในปีนี้เออ MUFASA The Lion King เนี่ยมันยังมอบประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมในโรงภาพยนตร์ได้อย่างน่าประทับใจ งานเสียงงานภาพบอกเลยครับ ดูในโรงเหอะ เพราะว่ารายละเอียดของจอขนาดและจำนวนของลำโพง มันก็ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของคอมพิวเตอร์กราฟิกยุคปัจจุบันได้แบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆ ไปดูกันเถอะครับ สนุกเพลิดเพลิน เหมาะจะไปดูในโรงเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าคุณโตมากับ The Lion King คุณต้องดูเลยนะเรื่องนี้ MUFASA The Lion King วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอกับภาพยนตร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ